สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผม พบกับบ่าวยะออนทัวร์พี่น้องผม มาพี่น้อง นี่ ไส้ต้มพี่น้องครับ ต้มไส้อ่อนพี่น้อง แซ่บๆ น้ำจิ้มรสเด็ดสูตรบ่าวยะนี่พี่น้อง ถ้วยใหญ่ๆ นะครับ ผักกับผักแกล้มพี่น้องครับผม กะหล่ำแล้วก็มีแตงพี่น้อง เรียบร้อยแล้วพี่น้องครับผม รสจัดจ้านแซ่บแน่นอน บ่ต้องว่าหลายยายห่าง พาพี่พาน้องลงมือกินไส้อ่อนพี่น้อง นี่ไส้ต้ม วันนี้บ่าวยะขออนุญาตใช้ นี่พี่น้อง เป็นกรรไกรเลยนะครับ อู้ นี่ ชิ้นใหญ่ๆ ตัดโลดพี่น้อง ตัดโลด นี่ นี่ ชิมก่อนคำแรก มาพี่น้อง ขออนุญาตชิม ชิมก่อนพี่น้อง ลองชิมก่อน อุ้ย ดูนะ พริกพี่น้อง พริกคั่วเองนะครับ แซ่บ กำลังเปื่อยๆ เลยพี่น้อง โอ้ แซ่บ ลงแล้ว คำใหญ่ๆ ไส้อ่อน แซ่บ กำลังเปื่อยๆ เลยพี่น้อง ต้มประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งนะครับ 40-50 นาทีพี่น้อง กำลังเปื่อย กำลังน่ากิน เมนูนี้บ่าวยะว่าจะมาย่างนะครับ แต่มันใช้เวลานานแล้วบ่าวยะมีงานนะพี่น้อง ต้มเลย นี่ โอ้ย ไส้อ่อน ฝนก็ตกนะครับ ที่ไหนฝนตกบ้างพี่น้อง ส่งข่าวเม้นมาบอกได้พี่น้อง ที่ไหนฝนตกบ้างนะครับ ที่นี่ตกแฮง ที่นี่ตกตั้งแต่บ่ายพี่น้อง จนถึงตอนนี้นะครับ 4 ทุ่ม ตกนานมาก โอ้ เดี๋ยวบ่าวยะกำลังหมักสาโทในไหอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเอาไหน้อยกลับมากินเองพี่น้อง โอ้ โอ้ หมดแล้วครับพี่น้อง พาพี่น้องนะครับ กินไส้อ่อนต้มเปื่อยแซ่บๆ นำกันครับผม มื้อนี้บ่าวยะออนทัวร์สำบายดี สวัสดีครับผม ไปครับ